ธนบัตร ใบละ50ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเคย ใช้มาแล้ว เก็บไว้มั่งไหมคะ นี่ค่ะ ธนบัตรหรือว่าแบงค์50รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ นี่ ธนบัตร แบงค์50บาทค่ะเนี่ย สมัยก่อน50บาท ใช้ได้ เป็นวันเลยค่ะ ซื้อผักซื้อหมูได้สบายเลย เดี๋ยวนี้มื้อเดียวค่ะ มื้อเดียวยังไม่พอเลย ใช่ไหมคะ นี่ค่ะธนบัตร แบงค์50บาทรุ่นเก่าค่ะ นี่ค่ะ คนซื้อเราก็ขายนะคะรุ่นนี้ นี่ ธนบัตร หรือว่าแบงค์50ค่ะ แบงค์50แบงค์50บาทค่ะ